คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด ช่วยหน่อยครับ รับมุกหมอที Want to be on your mind บทนำ โมกงงนะ สองเท้าเร่งก้าวด้วยความเร็วมากขึ้น เมื่อรับรู้ได้ถึงเวลาที่กระชั้นชิดเข้ามามากแล้ว ผม ซึ่งได้รับการไหว้วานจากอาจารย์หมอ ผู้มีบุญคุณอันเหลือล้น จะคิดค้นสิ่งใดไฉนเหมือน พอเถอะบอกตัวเองว่าให้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคิดคำสร้อยตามหลังชื่อคนอื่น ตอนนี้ควรจะหยุดเอาไว้ อย่าได้ใช้พลังงานให้สิ้นเปลืองมากนัก เพราะระยะทางจากตรงนี้จะอีกไกลเหนือขนานับ แต่เวลานั้นเหลือแค่หมายืนฉี่ยังไม่พอเลย แม่งเอ้ย ไกลจังวะ สบถกับตัวเองในใจเมื่อเดินเท่าไหร่ก็ยังไม่ถึงสักที ลานจอดตึกคณะแพทย์มันจำเป็นจะต้องไกลขนาดนั้นเลยเชียวเหรอ พวกอาจารย์เดินไกลขนาดนี้ เวลาเข้าสอนไม่หมดแรงข้าวเช้ากันหมดบ้างหรือไงฮะ คิดดีคนซ่าคิดหน่อย หรือว่าจริงๆแล้ว ผมควรมาแต่เช้าวะ จะได้ไม่ต้องมารีบร้อนแบบนี้ ยังคงบ่นให้กับตัวเองในใจไปตลอดทาง ในขณะที่เท้าก็ก้าวเดินแบบไม่ลดความเร็วลงเลย เร็วมากจนขาจะขวิดกันอยู่แล้ว ผมเป็นหมอหล่อผู้รักษาเวลามาโดยตลอด ไม่อยากจะคิดว่าถ้าวันนี้เข้าสอนสายไปเพียง1 นาที จิตใจจะห่อเหี่ยวมากแค่ไหน ฉันจะรู้สึกผิดไปจนตายไหมนะ ถามตัวเองด้วยความเหนื่อยหอบ หอบมาก หอบเหมือนหมายืนกลางแดดบอกเลย รู้สึกผิดเรื่องเข้าช้ายังไม่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ผมอาจจะตายเพราะเดินไวเกินไปก็ได้ เดินก็เหนื่อย โน้ตบุ๊กก็หนัก หนังสือก็เล่มหนา นี่ทำให้เห็นว่าเป็นคนที่มีบุญคุณต่อกันมาแต่ชาติปางก่อน อย่าคิดเลยว่าต้นโมกคนนี้จะยอมตื่นเช้าในวันหยุดเพื่อมาสอนแทน เอ้ยขอโทษครับอาจารย์ เกือบหงายหลังลงไปนอนเล่นบนพื้น ในตอนที่โดนนักศึกษาชายคนหนึ่งวิ่งลงมาชนจังหวะที่กำลังก้าวขาขึ้นบันไดขั้นแรก โชคดีที่คนชนนั่นแหละช่วยชีวิตน้อยๆของหมอโมกคนหล่อเอาไว้ ไม่อย่างนั้นแล้ว ต้นไม้น้องรักคงได้กำพร้าพี่ชาย เป็นสงสารน้องจัง เฮ้ยเวอร์ว่ะ แค่บันไดชั้นเดียวเองให้ตายสิ เออนั่นแหละหัวกระแทกแรงๆก็ตายนะเว้ย อาจารย์ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ แอบตกใจเล็กน้อย เมื่อคนที่ยังจับแขนกันหยุดเอ่ยถาม พอมัวแต่เถียงกับตัวเองเรื่องความน่าจะเป็นที่อาจจะตายได้ถ้าตกบันไดหนึ่งขั้น เลยทำให้คนที่ยืนอยู่ด้วยกันมองมาด้วยท่าทีที่สงสัย เจ้าตัวคงเห็นว่าผมเงียบนานเกินไป ไม่ ผมไม่เป็นอะไร เชิญคุณไปได้ ถ้าอย่างนั้นก็ขอตัวนะครับ นักศึกษาชายคนที่วิ่งสวนลงมาชนกัน ยกมือขึ้นไหว้ แล้วก็เริ่มวิ่งอีกครั้ง ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กคนนั้นจะรีบไปไหน เดี๋ยวก็ได้ชนคนอื่นเขาจะเป็นเรื่องหรอก เอ้ยแต่เอ๊ะ แล้วกูไม่รีบเหรอ เชี่ยละ งามหน้าเอ้ยทำเรื่องงามหน้าแต่เช้าเลย รีบวิ่งขึ้นบันไดอย่างไม่คิดชีวิต ตกไปจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่รู้ก็คือไอ้ไม้น้องชายผมยังไม่เป็นกำพร้าพี่ชายตอนนี้แน่ แต่ถึงมันจะต้องกำพร้า มันก็ไม่เศร้าหรอกเชื่อเถอะ ติดเมียจะตายไอ้เนี่ย หลงเมียเด็กจนโงหัวไม่ขึ้น อยากแย่งเมียน้อง อยากได้ไอ้เต้าตัวเล็กมาเล่นบ้าง น้องมันน่ารักอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าไปคบกับคนหน้าเหมือนหมาแบบไอ้ไม้ได้ยังไง <laughs> อย่ามาแอบคิดว่าผมกำลังด่าตัวเอง ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองหน้าเหมือนไอ้ดำมัน คนอะไรไม่หล่อแล้วยังตัวดำอีก คลืด เลื่อนประตูห้องเปิดออก เมื่อเดินมาจนถึง หอบแดกแค่ไหนก็ต้องคีบลุก เดี๋ยวเสียมาดหมอหล่อพ่ออยู่เมกาหมด วันนี้ผมเข้าสอนนักศึกษาปี 2 คณะแพทย์แทนอาจารย์หมอ บทเรียนของวันนี้ก็อาจารย์ห้าเป็นคนส่งข้อมูลมาให้เมื่อคืน ผมเลยถือหนังสือที่มีอยู่มาด้วย เผื่อมีข้อผิดพลาดว่าจะได้เอาหนังสือเล่มหนาตบหัวนักศึกษาคนถามให้สลบไปเลย คิดว่าจะเอามาหาข้อมูลล่ะสิ ไม่ขี้เกียจ สวัสดีครับนักศึกษาแพทย์ปี 2 วันนี้อาจารย์หมอติดธุระเลยให้ผมเข้ามาสอนแทนนะ ทักทายเหมือนที่เคยทำในเวลาที่ต้องเข้ามาสอนแทน ผมไม่ได้มาสอนแทนวันนี้วันแรก เคยมาสอนแล้ว 2-3 ครั้ง และส่วนใหญ่ก็สอนนักศึกษาคณะแพทย์ปี 2 เหมือนเช่นกันกับคลาสนี้ งั้นเริ่มกันเลยนะครับ เสียงตอบรับกลับมาปะปาย พร้อมเสียงเปิดหนังสือตามหน้าสไลด์ที่ผมโชว์ขึ้นบนหน้าจอมอนิเตอร์ ข้อดีของการมาสอนนักศึกษาแพทย์ก็คือ ส่วนใหญ่ทุกคนจะตั้งใจเรียน แม้จะมีพวกหยุกหยิกกระตุกกระติกอยู่บ้างนิดหน่อย ให้ได้เหลือบตามองสอดรู้ดูว่าเจ้าพวกนั้นมันแอบกินช้างน้อยรสบาร์บีคิวเหมือนตอนกูเรียนไหมวะ เฮ้ยแต่ก็ไม่น่าใช่หรอก ยุคนี้คงกินเยลลี่หมีแน่ๆ นั่นไง เห็นหน้าหมีสีส้มอ่ะ เฮ้ย อร่อยไหมครับ ผมขอสักตัวได้ไหม เอ้าเฮ้ย หลุดปากพูดออกไปเฉยเลย นี่ไม่ได้ตั้งใจจะว่านักศึกษานะ เห็นเด็กมันกินแล้วก็อยากกินบ้างเท่านั้นเองอ่ะหิว ขอโทษครับอาจารย์ ขอโทษทำไมครับ เลิกคิ้วขึ้นสูงในตอนที่เอ่ยถาม ขอกินแค่นี้ก็มาขอโทษ งกเหรอ ขอตัวเดียวเองนะ ก็พวกเราแอบกินขนมในคลาสครับ เฮ้ย ผมยังไม่ได้ว่าอะไรพวกคุณเลย แค่อยากขอกินบ้างเท่านั้นเอง อาจารย์ เอาจริงๆเหรอครับ เอ้ยจริงดิ ถึงผมจะหล่อแต่ไม่ใช่คนพูดเล่นเก่งนะ เกี่ยวไหมไม่รู้ แต่ที่รู้ก็แค่อยากจะบอกว่าตัวเองหน้าตาดี เห็นนะ มีคนแอบหมั่นไส้ผมด้วย แต่ผมก็ไม่แคร์หรอกบอกไว้ก่อน หล่อแบบไม่แคร์สื่อเคยได้ยินปะ โอ้ยอาจารย์สุดมาก แล้วเสียงหัวเราะชอบใจก็ดังขึ้น บรรยากาศจริงจังก่อนหน้ากลายเป็นคึกครื้นเหมือนตอนตื่นมากินเอ็ม102ขวด คลืด หันหน้าไปตามเสียงประตูห้องที่ถูกเลื่อนเปิดออก พบร่างชายสองคนใส่ชุดนักศึกษากำลังยืนสงบนิ่งมองมาที่ผมอยู่ คนหนึ่งเป็นคนคุ้นตา คุ้นมาก มากกว่าหน้าน้องชายตัวเองเสียอีก เชื่อปะ ผมนี่จำหน้าน้องชายตัวเองไม่ได้เลย คนไม่หล่อไม่อยากจะจำ ส่วนคนที่ยืนอยู่หน้าห้องตอนนี้จำได้ดียิ่งกว่าซีรีส์จูมงที่เคยดูตอนเรียนปี 2ซะอีก เอ้ยมันก็ต้องใช่ป่าวะ เพิ่งเดินชนกันที่บันไดชั้นหนึ่งไม่ถึงชั่วโมงเลย เชิญครับ ไม่ต้องรอให้นักศึกษาออกเข้าห้อง ไม่ถามด้วยว่าต้องการอะไร มายืนหน้าใสๆหัวใจสองดวงกันแบบนี้ คงไม่ได้มาเรี่ยไรเงินทำบุญกันหรอกมั้ง เอ๊ะหรือจะใช่วะ เชิญแล้วก็ยังยืนนิ่งอีก ไปข้างหน้าก่อนได้ไหม พี่หมอไม่มีเศษ เอาจริงๆ ไม่มีตังค์เลยดีกว่า หมอจน อย่ามาขอหมอเลย ขอบคุณครับ ตามสบายครับ ที่นั่งว่าง แต่ขอให้ชิดในกันหน่อย คนเข้าทีหลังจะได้เดินเข้าออกสะดวก เอ้ย เอาไอ้ด้านหลัง มีใครจะลงไหม พูดไปโบกมือข้างหนึ่งไปด้วย มืออีกข้างหยิบเอาสมุดเล่มบางมาทำเป็นวงกลม แล้วขยับมือเข้าออกเลียนแบบกระป๋องเก็บเงินของกระเป๋ารถเมล์ไปด้วย เล่นเอานักศึกษาต่างพากันหัวเราะชอบใจ แม้แต่เด็กผู้ชายที่เดินชนกันกับผมก่อนหน้านี้ก็ยังหัวเราะ โอ้ยอาจารย์ห้องเรียนไม่ใช่รถเมล์นะคะ เอ้าเหรอ โทษทีที่ลืมตัว เมื่อก่อนเคยเป็นกระเป๋ารถเมล์นะ จริงปะเนี่ย นักศึกษาชายกลุ่มเยลลี่หมีลองถามด้วยความตื่นเต้น ผมเลยส่งยิ้มหล่อ พร้อมยืนกอดอกด้วยความมั่นใจ ก็จะตอบกลับไปอย่างมาดมั่น จริงสิ กระเป๋าเสื้อผ้า กระเป๋ากางเกง กระเป๋าสตางค์ก็เคยเป็น กระเป๋ากางเกงในก็ไม่เว้น <laughs> หนูไม่ไหวแล้ว <laughs> คนบอกไม่ไหวอ้าปากหัวเราะล้วน ไม่สนใจความสาวขาวหมวยของตัวเองเลยสักนิด นี่ถ้าหนูอ้าปากอีกหน่อย พี่หมอจะเห็นม้ามหนูแล้วนะ อุ๊ยบ้าวะอาจารย์ โคตรจี้เลย <laughs> ชอบชอบ กูชอบ กูก็ชอบเหมือนกัน อยากจะตะโกนตอบกลับไป แต่ก็ไม่ได้ต้องยืนเก๊กหล่อเอาไว้ก่อน ปล่อยให้เด็กหมอรุ่นน้องขำกันให้สบายใจ พี่หมอหล่ออย่าเพิ่งบอกต่อใครรอได้ <laughs> อาจารย์เป็นหมอจริงปะเนี่ย หรือปลอมตัวมากันแน่คะ เจอคำถามนี้ถึงกับตาเหลือก ทำไมผู้หญิงเดี๋ยวนี้ปากคอเราะลาย หน้าตาดีขนาดนี้จะปลอมตัวมาได้ยังไง ไม่ได้ ผมจะยอมให้เธอมาพูดแบบนี้กับผมไม่ได้ เฮ้ยคุณน่ะ อย่ามาดูถูกผมนะ เฮ้ยขอโทษค่ะอาจารย์ คนโดนผมถามกลับถึงกับทำหน้าเจือน ยกมือประกบกันไหว้ขอโทษด้วยความรู้สึกผิด ขอโทษทำไมฮะ ก็อาจารย์เข้าใจว่าหนูดูถูก ก็ถูกแล้วไง ผมเป็นแต๋วณนพรปลอมตัวมา โอ้ย นั่นมันแต๋วณพรแม่งอาจารย์ อันนั้นเขาเป็นดาราแต่ผมเป็นโจร พูดออกมาเสียงดังเหมือนกับตวาดขมวดคิ้วเข้าหากันเพื่อให้ดูน่ากลัว และตอนนั้นเองทั้งห้องก็เงียบลงไปทันที เสียงหัวเราะที่เคยดังอยู่เงียบลงไปด้วย บางคนอ้าปากค้างตาเบิกกว้าง มองมาที่ผม ยิ่งตอนที่เห็นผมทำท่าล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าโน้ตบุ๊กด้วยสีหน้าจริงจัง ผู้หญิงที่นั่งแถวหน้าถึงกับยกมือขึ้นปิดปาก เธอน่าจะหาวมั้ง แววตาสั่นไหวใบหน้าเริ่มซีดเผือก หยุด นี่คือการปล้น ส่งเยลลี่หมีสีแดงมา ไม่อย่างนั้นตัวประกันตาย ปิ้ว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 สองมือประกบเข้าหากันจนเป็นรูปปืนเล็งไปด้านหน้า พร้อมทำเสียงยิงปิ้วปิ้วปิ้วประกอบฉากไปด้วย ตาก็ขยิบข้างซ้ายทีขวาทีส่งไปจนทั่วห้อง ประหนึ่งตัวเองเป็นโจรปล้นใจ <laughs> โสระยา ส่งเยลลี่หมีมาให้ข้าซะดีๆนั่นมันจำเลยรัก อ้าว จริงนี่ โทษทีโทษทีจำผิดเรื่อง เมื่อทุกคนเรียกสติกลับมาได้แล้ว ก็ตะโกนใส่ผมจนหูแทบแตก เนี่ยรู้เลยว่าชอบดูละครตบจูบกัน รู้จักหมดทุกคนเลยนะ โอ้ยน้องอาจารย์ สอนเถอะครับ ตกลงพวกคุณจะไม่ให้เยลลี่ผมใช่ไหมะผมทำไปเยอะแล้วนะ ผมให้ทั้งซองเลยครับ เด็กนักเรียนชายกลางห้องลุกขึ้นเดินตรงมาหาผม พร้อมซองเยลลี่หมีสีคุ้นตา ก็จะยื่นมันมาให้ผม เมื่อเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้า ถือซะว่าเป็นคำขอโทษที่วิ่งชนอาจารย์นะครับ รวมถึงค่ามุก5 บาท10 บาทด้วย เฮ้ยคุณ ครับ คนโดนเรียกเสียงดังขมวดคิ้วยุ่ง มองหน้าผมด้วยความสงสัยว่าเจ้าตัวพูดอะไรผิดไป ไม่ผิดหรอกที่รัก ไม่ผิดสักนิดเลย เพียงแต่ทำไมตีราคามุกผมแพงจังอ่ะ 2-3 บาทก็พอแล้ว <laughs> เอ้ย เอาเถอะครับ ตามใจจานเลย ถ้วยได้มาเฮ้ยถอนหายใจปล่อยมลพิษไว้เสร็จ เจ้าตัวก็เดินกลับไป ผมมองตามแผ่นหลังกว้างของเขา ไปจนถึงที่นั่งที่เจ้าตัวลุกออกมา มองจนเจ้าของเยลลี่หมีนั่งลงก่อนจะเลื่อนสายตาไปมองอีกคนที่เดินเข้ามาห้องด้วยกันกับเจ้าเยลลี่หมี จ้องมองเพื่อสำรวจวงหน้าขาว ที่เรียบนิ่งอยู่ตลอดตั้งแต่เดินเข้าห้องเรียนมา มันเรียบจนเหมือนกับว่าเจ้าของใบหน้านั้นไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ดวงตาคู่สวยกับใบหน้าหวานกว่าผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างกันเรียกความสนใจได้ดี แต่คงไม่เท่าสายตาว่างเปล่าที่ไร้คลื่นสั่นไหวแม้แต่ตอนที่พวกเพื่อนทั้งห้องหัวเราะมุกกากาของผมอย่างสนุกสนาน มีเพียงเขาเพียงเขาคนเดียวเท่านั้น ที่นั่งมองผมด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง นิ่งจนผมเองก็เกือบกระดากใจที่จะเล่นมุกต่อ แต่เกือบนะ หยุดเล่นไม่ได้หรอกเดี๋ยวขาดใจ นายเป็นอะไรอะโมกงงแล้วนะ โปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio